โลครับโลครับพี่ชาย
เขายังไม่ตีหรือเปล่า
พี่ชาย
คนละแก๊ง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 ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้เขาสีทองข้างหลัง
ว่าไงครับพี่
โอเคครับไอ้แก๊งสีทองข้างหลังมันชื่ออะไรเหรอครับแก๊งสีทองข้างหลัง
ไม่รู้เลยครับผม
เรียกมันมาดิเรียกมันมาดิไม่ไหวแล้วอ่ะมันทำพวกมึงใช่ปะ
ทองไหน
ไม่ไม่เรียกให้หน่อยได้ไหมครับพี่ชาย
มันแก๊งสีแดงเหมือนกันอะแต่ข้างหลังสีทอง
ผมไม่ไหวกับมันแล้ว ใช่ครับใช่
ไม่กูขังเพื่อนมันไว้อยู่บ้านนะคนหนึ่ง
เรียกให้หน่อยได้ไหม
กูไม่มี
ผมฉุนครับมันมา
ไม่รู้เรื่องเลยครับ
มันมากระทืบเพื่อนผมครับ
มันมาเช็คมันมาเช็คน้องผมเช็คได้ไงน้องผมมีบัตรประกัน
คนไหนโดน
บัตรประกันไหนวะบัตรบัตรไก่
เฮ้ยคนไหนโดนเช็คสวยแล้วไง
ไม่ไม่แล้วเองเองสองคนอยากโดนเช็คไหมล่ะ
อ่า
ใจเย็นพี่ใจเย็นหรอกเช็คอะไรครับผมไม่มีอะไรหรอกผมไม่มี
มามามาข้าวจานหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าหก
จริง
มันมีแต่เนี้ยครับมันไม่มีเลยเลยเนี่ยครับ
มีแต่
โอ้ย
อ๋อจะโชว์เอ๊ะ
อ๋อ
เด็กวัดเด็กวัดรู้มือเด็กวัด
ผม
เด็กวัดรู้มือ
เด็กวัดรู้มือนะเด็กวัด
พี่พี่พี่
กูไม่มีวุฒิเลยบอกให้เออ
อะไรอะไร
เอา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 
สวัสดีครับ
เดี๋ยว
สวัสดีครับก๊อฟสวัสดีครับ
เดี๋ยวจะเอ้ยเฮ้ย
ทำอะไรพี่
เฮ้ยเฮ้ยมึงอยากเช็คใช่ปะเมื่อกี้มึงมานี่ดิมึงอยากรู้ใช่ปะมึงมานี่ดิมึงอยากเช็คใช่ไหม
เจซี่ช่วยกูดิอ่ะ
มันปล่อยเด็กมันปล่อยเด็กมันพี่ปล่อยเด็กมัน
พอ
มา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 หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง
ผมไม่ได้ฟาร์มพี่
วันนี้
หนึ่งหนึ่งเก้าหกหมดตัวนะงั้นหายหมดตัวนะ
เอาผมไม่มีอาวุธผมมีบัตรไก่เนี่ยเอา
อ่างั้นขอ
ไหนไหนไหนดู
ไหนขอเช็คหน่อยขอเช็คหน่อยขอเช็คหน่อย
อ่ะได้ได้ไอ้รถรถทีซีเขาไม่ใช้ทำงานดำพี่
เฮ้ยปล่อยปล่อยหน่อยน้องปล่อยหน่อยงั้นลงแล้ว
มันไม่น่ามีจริงอะพี่มีมันสวนเราแล้ว
อืม
จริงครับ
ปะ
ปะ
เราไปเอาคนที่มันเช็คเราดีกว่า
ไปกลับไปเอา
เลนไปหารถไม่ได้รถซีมึงอยู่ไหนอะคันนั้นอะ
เอารถสี่ไปเลยรถสี่ไปเลยเลน
น้อง
พี่ผมมีผมมีรถสี่อะไทยคานมันขายได้กี่
เขาไม่ให้เอาไปครับ
ที่ไหน
ทีซีไม่ให้เอาไปไหมนี่กูทีเซอร์บอกฝากด้วยบอกด้วยมาเปิดเลยน้อง
ทีเซอร์
เซอร์เซอร์ไหนครับ
เซอร์เล็กโฟคูสันไงไม่รู้จักหรอ
ไม่รู้จัก
มาแล้วขึ้นมาขึ้นมารถแก๊ง
คันนี้ไปเลย
แม่งเลยไปถ่ายเด็กมาเมื่อกี้
ที่
เออมาคันนี้ก็คันนี้
ไม่มีทีซีมีแต่ซีเซอร์นะ
แกกูเจออีกรอบนะก็คือแม่งหรอก
เซอร์ไหนวะน้อง
ไม่รู้แล้วพี่
อาบน้ำจะหมดว่ะแบ็ค
เออทำไง
ตัวเหม็นแล้วเนี่ยพี่ต๊อดผมขอไปอาบน้ำก่อนนะ
กูมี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 เลข
เลขหนึ่งสองสองหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งครับพี่
ที่ใส่เกาะนี่ป้านี่ป้า
เออไอ้นี่แหละไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เสื้อแดงอ่ะมึงมานี่ดิที่ใส่ใส่เกาะอ่ะฮัลโหลมึงเลิกเล่นโป๊กเกอร์แล้วมากินโป๊กตีนเนี่ยมามามาเอาให้น่ะเฮ้ย ไอ้ใส่กออ่ะเอายังทำท่าเฉยชายอีก
มีมีนะครับมีอะไร
ได้ข่าวว่าไปเช็คน้องผมเหรอครับ
อะไรนะครับ
ได้ข่าวไปเช็คน้องผมเหรอ
ใครครับคือใคร
น้องผมโดนคุณเช็คเนี่ย นี่ไงไม่ต้องสืบ เอาให้
ไปไป
เฮ้ยผมจะรู้
เหมาะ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 
ตัวจีครับตัวจี
แก๊งมึงเก่าจะเจอแก๊งกูหน่อย เก่าเก่าเอากูเอามาเยอะแล้ว
เหมาะ
ครับไม่มีใครเห็นอะไรเนาะ
เหมาะ
ตา
แต่งตัวอะไรอ่ะ
อ้าวอ้าวแต่งตัวอะไรครับ มันวันวันปล่อยหมาครับ หมาออกจากปากอ่ะ
ไม่เห็นเท่แบบผมเลย
ไหนอะน้องแต่งอะไร
ไหนนะแต่ไง
ถามถามนิดหน่อยทำเป็นรุ่นใหญ่นะที่ไหนได้รุ่นเล็กฮะเจอ
ผมแต่งตัวออกจะเท่
ปนปน
อะไรไป
ทำเป็นเฉิดนะแต่ในกระเป๋ามีอะไรรู้ไหม
มึงถ่ายมึงถ่ายตรงลงวิทย์ดิ
ได้
เรียกเรียกแก๊งมันมาเคลียร์
ไอ้เหี้ยทำอะไรกันวะน่ะ
ปืนแม่งยังบวกห้าอยู่เลยทำเก่านะมึงนะ
โอ้โห
มึงถ่ายลงวิทย์ดิอย่าเห็นกูนะผมไม่อยากติดเฟรมไม่ใช่คราบเลือด แบบหลุมแม่งโรงพยาบาลเลยไหม
ดุแม่งเลย ขึ้นขึ้นรถขึ้นรถ
มึงชัวร์นะว่า
กูโดนระงับบินการใช้งานบินเกิน
ขึ้นมา
มึงใจบินก่อน
เดี๋ยวกูลูบมันต่อเลยไอเนี่ยเดี๋ยวเจอกู กูฝากไว้ก่อน
หมอหมอหมอน้องผมน้องผมกด request ผิดเดี๋ยวผมชุบน้องผมเองหมอ ใส่บิลที่ผมเลยครับใส่บิลที่ผมโทษทีครับน้องผมเหม่ออ่าเนี่ยจะชุบเนี่ยครับจะชุบน้องใส่บิลให้ผมหน่อยครับน้องผมเองโทษครับ เสียค่าเวลาหมอครับ ครับ ขอโทษด้วยครับหมออีมันมันเหม่ออะมึงต้องรอมันอุ้มอุ้มเปมันได้ปะอุ้มเปมันได้ปะไอ้โจ๊กกูอุ้มเปมึงนะเว้ย
น่าจะไม่ได้ว่ะไอ้พวกอุ้มเปย์อะ
มันใช่แก๊งเนี้ยเหรอ
เปมันดิ
อุ้ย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 เสียงรถข้างหลัง อุ้ยสวัสดีครับโอ้ยรุ่นใหญ่นี่แหละมึงเจอพี่กูพี่กูมาแล้ว
อ้าวรุ่นใหญ่มาเหรอ
ฮัลโหลฮัลโหลครับพี่ไอไอเนี่ยไอไอแก๊งเนี่ยมันเอาผมครับพี่วัว
ไปชิมช็อปใช้มา เออเดี๋ยวเอาแม่งยาวๆอุ้มเลยปะ
เออเอาแม่งเลยไหมล่ะ
อุ้มแม่งเลยแล้วกันมา
เอ้ยมึงคุณรถสี่เลยมันไม่เห็นศพ
ขึ้นรถสี่เลย
อย่ามานั่งกับพี่เลย เออเดี๋ยวพี่ขับตาม
เล่นเหี้ยอะไรกันวะเนี่ยมันใช่เหรอวะ
โอ้ยไอ้เหี้ยยากูจะหมดกูต้องไปอันนี้เนี่ย set set level แน่
ไปไปไหนครับรุ่นใหญ่อ้าวอ้าว
ๆเอ้า
มันห่อเขาห่ออยู่เขาห่ออยู่เขาห่ออยู่
เขาบอกว่าเทสลาขาวหลังโรงพยาบาลเมื่อกี้เอามาคืนรถเทสลาคันนี้เปล่าวะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
ไอ้นี่มันอยากโดนเช็คนี่หน้ากากแมวเนี่ยมึงอยากโดนเช็คเนี่ยน้องมึงมาเช็คแกล้งพวกพี่อ่ะมึงมีอะไรมึงรู้จักนี่ปะแม็กตีอ่ะ
เออ
อุ้ยผวาดิ
เพื่อน
อ้าวงงนะดิไอ้สัตว์เจอกูพูดแม็กตีก็กลัวดิ
รวยคนอื่นเขาเรียกคนอื่นเขาเรียกอาตีลุงแม็กอันนี้เรียกเป็นเพื่อนคิดเอารุ่นใหญ่แค่ไหน
โอ้ยมันเคยมันเคยกินเหล้ากูอ่ะกอดคอยิงไอ้ตีนะไอ้นี่ตัวฮาเลย
ทำไว้
กินเหล้ากอดคอกันอ่ะ
อันนี้ห่อทำไมล่ะครับ
อยากรู้ป่ะครับ ลงมาลงมา
นั่นน่ะ
ลงมาลงมา
ไอ้ยมึงมากระลาดกลางดิ
จะไปส่งโรงพยาบาลนะ
ไอ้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 แพ็ค
อะไรจะเอาเขาไปส่งโรงพยาบาลไม่ใช่หรอ
เอาไปส่งโรงพยาบาลเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมึงยิงไหมเนี่ยอ้าวไอ้เหี้ยนี่แม่งไม่รู้ความ
โอ้กูเพิ่งรอดมากูจะ
มึงมาดิมาดิกูยิงอยู่เนี่ย
โดนอีกแล้ว กูเพิ่งรอดมากูจะโดนอีกแล้วหรอ
ไอ้เหี้ยรอบนี้โดนสี่คน
แจกสามยางแล้ว
อีกแล้ว
ใครตกอ่ะกูตก
กูตลกกับมึงปะไอ้เหี้ย
กูนอนโคตรนานเลยสัตว์กูตาย
ปะ
กูตายกูตายมาซ้ำร้อย
เสื้อลายสก๊อตวิ่งหนีนะพี่ชุบแล้วคุณพี่ชุบแล้วพี่ชุบแล้ว
กูตาย
ใต้ไฮเวย์เหินใหญ่ใต้ไฮเวย์เหินใหญ่ตรงตึกปูน
ขายยาตรงใต้
นู่นลงหลอดกลางอ่ะใช่ไหม
กูตาย
เอ้ยมึงว่าบ้านงานคุยเลยวะไอ้เหี้ยกูเล่นไพ่อยู่ดีสัตว์ไอ้เหี้ยเช็คคุยเลยปัญญาอ่อนเดี๋ยวกูตบหัวแตกเลยเหี้ย
เฮ้ยใครมีห่อศพบ้างวะเอาห่อศพมาดิ
ไอ้เหี้ย
อุ้ย
ใครมีห่อศพบ้างวะ
ไปไปเอามาดิไปเอามาดิไอ้เหี้ยนั่นไหนตัวนึงไอ้สัตว์เดี๋ยวโดนกูด้วยไอ้เหี้ยมั่วไอ้สัตว์
เปมาดิห่อเปมามีเปปะ
มีมีห่อเปก่อนอันหนึ่ง
เออห่อเปมา
ไอ้เหี้ยเช็คคุยเลยมั่วบ้านงานนะมึงไอ้เหี้ยนั่งเล่นไพ่อยู่ดีสัตว์
อ่ะพี่
ไอ้พาพาพี่ไปเราดีตรงตรงเล่น
ไอ้ตอนไอ้ตอนไปเลยเหรอ
กูมีห่อเปปะห่อเปมาดิ
ให้แบ็คไอ้เหี้ย
ใต้ไฮเวย์เหินใหญ่
ใต้ไฮเวย์ข้างตึกปูนข้างตึกปูนอ่ะ
ไม่ใช่ปล้นกูหมดเลยไว้กล่องกูขอของไว้เล่นนะอ้าวสวยเอารถรถเอาไม่ลงด้วย
แป๊บนึงกูอุ้มเปมากูอุ้มเปมาต้องซ่อมหรอกกูโดนตำรวจยิงยางเถอะแป๊บนึงไม่รู้
จะไปเจอบัตรแก๊งอ่ะคุยบัตรแก๊งเก่าอยู่อ่ะ กูกดกูกดแก๊งได้ไหมเนี่ย กูกดกูกดได้ไหมเนี่ยกูกดกูกดกูกดได้กูกด
ไปโรงพยาบาลนะไปหลุมโรงพยาบาลก่อนนะ
ไม่ไม่ได้ เออไม่ได้กดไม่ได้ ไอ้เหี้ยตอนทิ้งกูหลุดโรงพยาบาลเหรอเนี่ย กดไม่ได้
ชุบหน่อยครับชุบหน่อยครับชุบหน่อย
เจชุบเองพี่ไปเลย
เอาไปเลยเอาไปเลย
ขึ้นมานี่หนู
เอาไปชุบในโรงเอาไปชุบใน